สวัสดีค่ะนักเรียน เรายังเรียนออนไลน์ในรูปแบบวิดีทัศน์การสอนนะคะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูผู้สอนนะคะ ครู Maliwan Thongbot เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ ความหมายและประเภทของอาชีพ โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง รายวิชาการงานอาชีพ ง หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องงานธุรกิจและอาชีพ เรื่องความหมายและประเภทของอาชีพ มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานง หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ตัวชี้วัด ง สองจุดหนึ่ง ป หกทับหนึ่ง สำรวจตนเองเพื่อวางแผนในการเลือกอาชีพ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง อธิบายความหมายและประเภทของอาชีพได้ถูกต้อง ข้อสอง วาดภาพและระบายสีอาชีพที่สนใจ ข้อสาม เห็นความสำคัญของอาชีพ สาระสำคัญ อาชีพหมายถึงกิจกรรมใดๆที่ก่อให้เกิดผลผลิตและรายได้ โดยไม่ผิดศีลธรรมหรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น และเป็นที่ยอมรับของสังคม อาชีพแบ่งตามลักษณะการประกอบอาชีพได้สองประเภท ได้แก่อาชีพอิสระและอาชีพรับจ้าง นักเรียนมาดูนะคะ การประกอบอาชีพนะคะ กิจกรรมที่เป็นการประกอบอาชีพมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ ก็คือปลูกผักสวนครัวขายนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่สองก็คือรับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ กิจกรรมที่สามก็คือขายของในห้างสรรพสินค้า กิจกรรมที่สี่ก็คือประกอบอาหารขายอ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมที่เป็นการประกอบอาชีพนะคะ ต่อไปด้านขวามือนะคะ กิจกรรมที่ไม่ใช่การประกอบอาชีพนะคะอ่ะอันที่หนึ่งเลยก็คือออกกำลังกายในสวนสาธารณะ กิจกรรมที่สองนะคะ ฟังเทศน์ในวันพระ กิจกรรมที่สามเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ กิจกรรมที่สี่ก็คือทำกับข้าวรับประทานเองอ่ะ เอาฝั่งทางด้านขวามือนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูก็คือกิจกรรมที่ไม่ใช่การประกอบอาชีพนะคะ นักเรียนใช้หลักเกณฑ์ใดในการจำแนกแถบประโยคกิจกรรม ก็คือกิจกรรมที่เป็นการประกอบอาชีพ และกิจกรรมที่ไม่ใช่การประกอบอาชีพนะคะ กิจกรรมที่เป็นการประกอบอาชีพมีลักษณะเป็นอย่างไร ก็คือก่อให้เกิดผลผลิตและสร้างรายได้นะคะ กิจกรรมที่ไม่ใช่การประกอบอาชีพมีลักษณะเป็นอย่างไร ก็คือไม่ก่อให้เกิดผลผลิตและรายได้ เมื่อเติบโตขึ้นนักเรียนจะประกอบอาชีพหรือไม่เพราะเหตุใด นักเรียนก็ ต้องประกอบอาชีพนะคะ เพราะต้องการมีรายได้นะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อาชีพหมายถึงการทำกิจกรรมใดๆที่ก่อให้เกิดผลผลิตและรายได้โดยไม่ผิดศีลธรรมหรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นและเป็นที่ยอมรับของสังคม อาชีพมีกี่ประเภทได้แก่อะไรบ้างมีสองประเภทนะคะนักเรียนได้แก่อาชีพอิสระและอาชีพรับจ้างนะคะ อาชีพอิสระและอาชีพรับจ้างมีสิ่งใดที่เหมือนกัน ก็คือ เป็นอาชีพที่ มีความ ทำให้เรานะคะมีรายได้นั่นเองนะคะอาชีพอิสระแตกต่างจากอาชีพรับจ้างอย่างไรอาชีพอิสระก็คือไม่มีนายจ้างนะคะเช่นขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะขายของนะคะก็คือเป็นอาชีพอิสระส่วนอาชีพรับจ้างนะคะ เช่น เป็นพนักงานนะคะพนักงานบริษัทนะคะซึ่งมีนายจ้างนะคะมีนายจ้างเป็นผู้จ่ายเงินของให้เรานั่นเองนะคะต่อไปอาชีพรับจ้าง แตกต่างจากอาชีพอิสระอย่างไร เหมือนกันเลยนะคะก็คือความแตกต่างก็คือ อาชีพรับจ้างเนี่ย จะมีนายจ้างนะคะเพื่อ เราทำงานให้เขาเขาก็จะมีค่าตอบแทนให้เราส่วนอาชีพอิสระก็คือ เราอย่างเช่น ขายอาหารตามสั่งนะคะเราเป็น นายจ้างตัวเองนะคะก็คือลงทุนด้วยตัวเองได้กำไรเราก็ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็คืออาชีพอิสระ ถ้าคนเราไม่ประกอบอาชีพจะเกิดผลอย่างไรคะนักเรียนก็คือไม่มีรายได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่มีความภาคภูมิใจด้วยนะคะแล้วก็การที่เราอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรก็เราก็จะไม่มีเงินนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเราเติบเติบโตขึ้นเราก็ต้องประกอบอาชีพนะคะ กิจกรรมใดๆที่ก่อให้เกิดผลผลิตและรายได้โดยไม่ผิดศีลธรรมหรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น และเป็นที่ยอมรับของสังคมเรียกว่าอาชีพนะคะและอาชีพแบ่งตามลักษณะการประกอบอาชีพได้สองประเภทก็คืออาชีพอิสระและอาชีพรับจ้าง ครู นำรูปภาพนะคะการประกอบอาชีพของแต่ละคนมาให้นักเรียนดูนะคะ มีทั้งอาชีพอิสระและอาชีพรับจ้างนะคะที่อยู่ในรูปภาพ ที่เห็นนี้นะคะบางคนก็ เปิดร้านนะคะเปิดร้านซ่อม มอเตอร์ไซค์ก็คืออาชีพอิสระนะคะไม่มีนายจ้างก็คือทำเองนะคะ วันนี้นะคะครูมีภาระงานให้นักเรียนหนึ่งชิ้นงานก็คือใบงานเรื่องความหมายและประเภทของอาชีพวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชื่อชั้นเลขที่เขียนให้ชัดเจนนะคะให้นักเรียนบอกกิจกรรมที่เป็นการประกอบอาชีพมาสี่ข้อนะคะกิจกรรมมีอะไรบ้างถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนเลื่อนไปดูในคลิปนะลูกเมื่อเราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะกิจกรรมที่เป็นการประกอบอาชีพนะคะมีอะไรบ้างนะคะเช่น ครูยกตัวอย่างนะคะ เช่น การทำอาหารขายนะคะ ก็คือกิจกรรมในการประกอบอาชีพนะคะ ส่วนข้ออื่นๆ นักเรียนเลื่อนไปดูในคลิปได้นะคะ หรือนักเรียนมีคำตอบอื่นๆ นักเรียนก็ใส่มานะคะ ทำเสร็จแล้วส่งให้ครูตรวจด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ